เฮ้ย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 เรียบร้อย เอา เรียบร้อยครับ ไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ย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  เรียบร้อยเลย ปาด ใจเย็นเบสใจเย็น ลุยนาลอกกันต่อครับพี่น้อง ลอกไม่พอน้ำยังอยู่ด้วยครับ สองรอบสุดท้ายครับผม จะรอดหรือ จะผิดครับ ลุยกันสองคันเลยครับเนี่ยเพราะว่า คันเดียวไม่ได้ อันตรายครับแบบนี้ ทีมงานพนมศิริเจริญทรัพย์ จาก ระโนดสงขลาส่งเข้าประกวดครับผม ปีนี้มา3 คันเลยครับ เอาบิดบิดบิด เอาลงแล้วลงแล้ว โอ้ไม่อยู่ครับไม่อยู่ แรงยังเยอะครับพี่สิทธิ์ ใช้เกียร์เต่าไม่ได้นะพี่น้อง ต้องเกียร์กระต่ายอย่างเดียวครับช่วงนี้ เพราะว่า เพิ่งลอกเสร็จ หมาดๆเลยครับผมลอกเสร็จแล้วก็ทำนาฤดูนี้ครับ อีกคันก็น่าจะหมดรอบแล้วครับ ต้องขึ้นไปเกี่ยวข้างบนนะครับ ข้างบนลงยังไม่ได้ครับเพราะว่า เฮ้ย เรียบร้อยเอา เรียบร้อยครับ ไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ย เรียบร้อยเลย ปาด ใจเย็นเบสใจเย็น อยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้จะหมดรอบแล้วครับ รอบเดียวเองนะ เนี่ย ให้ตายสิ โอ้ <laughs> โอ้ หางานให้ทำอีกแล้วเนี่ย ร่องสุดท้ายครับร่องกลางนาด้วย เรียบร้อยเลย ลากอย่างเดียวครับ โอ้โห มิดเลยครับแบบนี้ อ่ะฝั่งนี้ไทยเจริญการช่างครับ ร่องสุดท้ายครับพี่น้องเกือบแล้วครับ เดี๋ยวไปชมครับผม เรียบร้อยเลยดูอ่ะนี่เดินคนเดินไม่ได้อ่ะ ขนาดคนเดินยังติดอ่ะ โอ้ทีมงานนี้สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> อันนี้กลัวไม่ได้คอนเทนต์เนาะ กลัวไม่มีคอนเทนต์ครับ <laughs> ลงสองล้อเลยครับแบบนี้งานหนักอยู่นะครับพี่น้อง ดูครับนี่ บิดตัวนิดหน่อยไม่ได้เลยครับ เรียบร้อยเลย จมคันแรงด้วยครับผม โอ้ไอเราก็ใส่กางเกงยีนมาด้วยให้ตายสิ พอดีจะไปเมืองครับ ว่าไงครับป๋า รอบเดียวขึ้นไหมครับเนี่ย รอบเดียวขึ้นไหม
แรง
<laughs> เรียบร้อยเลย ตอนนี้ก็ โชเฟอร์กำลังวางแผนกันนะครับผมว่า จะลาก ไม่ใช่จะติดคันนาก่อนวะนี่ ลากได้วะ ใช่จะชนคันนาก่อนบ่ <laughs> เกือบเสร็จเนี่ยหน้าเดียวเองดูอะ หมดหน้าแล้วนะเมื่อกี้ลงเลยครับ นู่นเลยตรงนั้นอีกนิดเดียวแล้วก็ร่องนู้นอีกรอบเดียวก็หมด
เย็นไม่รู้ลงไปทำไมแล้ว
<laughs>
ยังรถฟัง
โอ้
หน้าบ้าน
เออ ดึงหลังเดี๋ยวติดหน้าอีก <laughs> เดี๋ยวจะต้อง ลากไปข้างหน้านู่นครับเอารถอีกคันไปอยู่นู่น มันร่องกลางไง ร่องกลางมันย้ำที่เดิมครับ เรียบร้อยเลย ทีมงานพนมศิริเจริญทรัพย์นะครับผม จากระโนดสงขลา อ่ะ เดี๋ยวมาติดตามลุ้นกันครับพี่น้อง กดติดตามไว้นะครับผมว่า จะใช้วิธีไหนนะครับ ครับสภาพก็อย่างที่เห็นครับผม มีการดิ้นนิดหน่อยด้วย <laughs> ดิ้นให้หลุดไม่หลุดครับผม เพราะว่าลงสองข้างเลยนะ ตอนนี้ทีมงานนายหน้าครับเสียโปงรถเกี่ยวซิ่งนะครับผมก็ สำรวจตรวจสอบ เพราะว่านาตรงนี้เพิ่งลอกครับลอกแล้วก็ทำนาปีนี้ปีแรกด้วยนะครับ แล้วก็นาข้าวได้สวยด้วยนะ เดี๋ยวมาติดตามกันครับผมว่า จะวางแผนลากกันไปยังไงนะครับ ลากไปทางไหนครับนี่ ข้างหลังบ่ เดี๋ยวลองข้างหลังดูก่อนนะ ลองดูก่อนลองดูก่อน ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแผนกันต่อ ไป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  โอเคโอ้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  โอ้รอบเดียวจบครับผมถือว่า พละกำลังเหลือครับ ทีมงานพนมศิริเจริญทรัพย์นะครับผม โอ้แรงแรงแรง นี่ครับ รถเยอะก็ ดีแบบนี้ครับผม คันไหนจมก็จะได้ช่วยกันนะครับผม แล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยนะครับถ้าจมไม่แรง <laughs> อ่ะ โอเคครับผมคลิปนี้ สนุกสนานครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้ โอ้โอ้
เร็ว
โอ้ ตากล้องดีเกือบไม่ทันอ่ะ โอเคครับผม สวัสดีครับ